ฉลองครบรอบ 17 ปีค่ะ สามเหลี่ยมออโต้ ปกติแล้วคนซื้อเอาแบงค์10มาแบบนี้รับส่วนลดไปเลย 100,000 บาท และพิเศษนะคะสำหรับใครที่ซื้อรถภายในเดือนนี้เท่านั้นรับเพิ่มไปอีก 17,000 บาทเลย วันนี้พามาดูเป็น Honda Civic เครื่อง 1.5 ตัว RS ค่ะ รถปี 2017 วันนี้ราคาเหลือแค่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นเดียวออกรถแค่ 10 บาท คันนี้ให้อะไรกันบ้างไปดูกันเลย เริ่มกันที่กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระจังด้านหน้าสีดำค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ Honda แบบนี้นะคะ ไฟหน้าให้มาเป็นไฟตา Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย สเกิร์ตแต่งมาให้รอบคัน ตัวรถนะคะให้มาเป็นสีเทานะคะ สีเดิมจากทางโรงงานเลยตามระบุในหน้าเล่มนะคะคันนี้สามารถเช็คเล่มเช็ครถได้นะคะ หรือว่ามาทดลองขับที่สาขาขอนแก่นของเราได้ล้อแม็กเป็นอลลอยสี two-tone ค่ะลูกค้ามาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 ตัวยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีคิดเพิ่ม สเกิร์ตรอบคันค่ะลูกค้าแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ในราคาแค่ 10 บาท ที่เปิดมือสีโครเมียมค่ะกุญแจให้มาเป็น smart keyless ประตูทั้ง 4 บานนะคะ เป็นวัสดุหุ้มด้วยหนังนะคะ ขีดมาด้วยสีโครเมียมแบบนี้ ประตูฝั่งคนขับค่ะลูกค้าปรับกระจกได้อัตโนมัตินะคะ มีที่ล็อกจากฝั่งคนขับ แล้วก็ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ ปรับออโต้จากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ตัวฟิล์มเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ด้วยสำหรับด้านข้างประตูฝั่งคนขับก็สามารถเปิดท้ายจากตรงนี้ได้ มีที่เก็บของเก็บสัมภาระอีก 1 จุด สำหรับเบาะคู่หน้านะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปตัวนี้สามารถปรับอัตโนมัติได้เลยนะคะ โดยที่เรากดปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถเลือกระดับปรับได้สูงสุด 4 ระดับเลยนะคะ คันนี้นะคะให้มาเป็นตัวระบบ Push Start นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถกดเชื่อมโทรศัพท์เพื่อรับสายโทรออกนะคะ หรือว่ากดเลื่อนเพลงบนพวงมาลัยหน้าจอเราได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ พวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda หน้าจออนาล็อกค่ะลูกค้าแบ่งมา 3 ช่องแบบนี้ คันนี้เลขไมล์แค่ 128,000 โลเท่านั้นเอง รับประกันไมล์แท้ไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้มี paddle shift มาให้คู่หน้านะคะ ขีดด้านซ้ายนี้จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ด้านขวาก็สามารถปรับในส่วนของหรือว่าเปิดในส่วนของตัวไฟได้เลยนะคะ ตัวนี้หน้าจอเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สามารถเชื่อมโทรศัพท์เราเพื่อเชื่อมต่อในส่วนของตัวโทรศัพท์เปิด Apple CarPlay หรือว่า Bluetooth Audio ได้นะคะแอร์ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวเกียร์ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะคะ มีเบรกโฮมาให้ แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงาน Econ Mode ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นที่เก็บแก้วเก็บของจุกจิกของเรานะคะ หรือว่าพิงพนักข้างตรงนี้ก็ได้สำหรับคนขับ นะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะ เป็นหนังสลับกับพลาสติกนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยไฟคู่หน้า ตัวนี้เลยนะคะ สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลย อ่ะก่อนลงไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูสำหรับคันนี้นะคะ มีกล้องสำหรับมองมุมอับให้ด้วยนะคะ นี่เลย กล้องก็จะสามารถมองด้านซ้ายตัวรถของเราโดยกดปุ่มจากพวงมาลัยข้างๆ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมาโชว์เด้งตรงหน้าจอรถของเราเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างขวางเช่นเดิมค่ะ ลูกค้าสำหรับด้านหลังก็ให้มาเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าตรงนี้สามารถ ดึงลงมาเพื่อวางแก้วได้อีก 2 ที่เลยนะ มีที่ราวจับมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้ กระจกทั้ง 4 บานนะคะ ลูกค้าตัวนี้ยังเป็นของ Honda อยู่ ซึ่งหมายความว่าคันนี้รับประกันเลยไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีการปรับเปลี่ยนกระจกมานะคะ ไฟด้านหลังก็ให้มาเป็นไฟตาฮาโลเจนนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟดวงที่ 3 กล้องหลังสามารถใช้งานปกตินะคะ มาพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ RS Top อย่างนี้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านหลังติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังรถค่ะลูกค้าที่เก็บของเก็บสัมภาระเก็บเอกสารนะคะ ตอนนี้กว้างขวางเช่นเดิมนะคะ เบาะพรมมาพร้อมกับโลโก้ Civic แบบนี้นะคะ ยังอะไหล่ครบพร้อมใช้งานค่ะ สวยมากๆเลยรับประกันนะคะคันนี้เข้าศูนย์ตลอดรถบ้านเดียวใช้งานเองนะคะสำหรับ Honda Civic ในราคาออกรถแค่ 10 บาท และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Honda Civic แต่ไม่สะดวกที่จะใช้เงินดาวน์นะคะ มาวันนี้ออกรถแค่ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นตัว RS แท้จากโรงงานเลย รถปี 2017 ค่ะลูกค้าวันนี้ออกรถแค่ 10 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 ตลอดสัญญานะคะสำหรับใครที่ซื้อรถกับสามเหลี่ยมออโต้เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 17,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้เลย 669,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับเบอร์ติดต่อของเรา 0942899320 หรือสามารถทักบ้านเขียวได้เพิ่มเติมนะคะ ชมรูปเพิ่มเติมที่@53ตัว แล้วก็ตัว B 1ตัวนะคะ